อนนี้นะครับเราก็ใช้ Hytera P สามสิบ กับแอปของ iPhone ได้แล้วนะครับ iOS เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นนะครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store นะครับเราก็พิมพ์คำว่า Hytera ตัวนี้นะครับเราก็โหลดแอป ที่ชื่อว่า Hytera Radio Manager นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย แล้วแอปตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับเราเข้าไปเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ในที่นี้นะครับจะเป็น Nick พี สามสิบ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมเบื่อชื่อนี้แล้วเราสามารถเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะครับ ก็เข้าไป Nick พี สามสิบ แล้วกดลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อที่เราต้องการจาก พี สามสิบ นะครับ เติม โอ เอส เข้าไปเท่ๆนะครับ เป็น พี สามสิบ โอ เอส นะครับ นี่ชื่อก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าชื่อก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ Nick พี สามสิบ โอ เอส นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเปลี่ยนชื่อช่องต่างๆ ที่เรามีได้นะครับกรณีเราเป็นเจ้าของ แล้วสามารถที่จะปรับ การฟังหลาย ๆ ช่องพร้อมกันได้นะครับ เราเปลี่ยนเป็น group type นะครับ แล้วถ้าเราเลือกเป็น Response แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปหูนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาช่องไหนนะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ stand เราก็จะได้ยินนะครับ อันนี้ก็เป็นการที่เราจะฟังหลายช่องพร้อมกันได้นะครับ ผ่านแอป iOS ตัวนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับ พี สามสิบ กับแอป iOS